สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับช่อง New Strong นะครับคลิปนี้นะเราจะมาอยู่กับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการทำท่า standdleplanche นะครับ ท่า standdleplanche หรือท่าที่เป็นสาย calisthenics นะครับหรือสาย Street Workout ต้องมีเป็นท่าพื้นฐานที่ไม่ได้อยู่ในระดับที่ยากมากนะครับ ส่วนท่าที่ยากขึ้นไปนะครับก็คือเป็นท่าของ full planche ซึ่งเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควร standdleplanche เนี่ยเราสามารถ ฝึก ได้นะครับ ฝึกได้และก็ฝึกเป็นได้ไวมากๆนะครับสำหรับคนที่ มีการฝึกเป็นประจำนะครับ อาจจะมีเสียงลมนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าคนที่มีการฝึกสม่ำเสมอหรือว่าฝึกเป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถฝึกท่า standdleplanche ได้ง่าย และท่า standdleplanche นะครับฝึกได้ง่ายก็จริงนะครับ แต่ถ้าฝึกให้ฟอร์มที่ถูกต้องนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอควร ถ้าเราสามารถฝึก standdleplanche เนี่ยให้เป็นฟอร์มที่ถูกต้องที่สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะทำให้เราไปต่อยอดท่า full planche ได้ง่ายนะครับสาเหตุที่ทำให้ท่า standdleplanche ของเราไม่สมบูรณ์แบบและไม่สามารถไปต่อ ท่า full planche ได้เนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยท่า standdleplanche เนี่ยมันจะเป็นการกางขาใช่ไหมครับพอเรามีการกางขาเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะกระดกก้นนะครับกระโดดจะกระดกก้นสูงขึ้น ยิ่งเรากระดกก้นมากจะทำให้เรายิ่งค้างได้นานเยอะขึ้น และคราวนี้ เราเนี่ยจะไม่มีการปรับฟอร์มให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ ยิ่งเรา กระดกก้นมากเราก็คิดว่ามันเป็นท่าที่ถูกต้องแล้ว แต่พอไปฝึกขึ้นท่า full planche เนี่ย ทำไมถึงฝึกไม่ได้สักทีนะครับ เพราะว่ามันฝึกโฟกัส standdleplanche ที่ผิดๆนั่นเองนะครับ หลายๆคนเหมือนผมเองนะครับ ผมฝึก standdleplanche ได้ได้ถือว่าไวมากๆนะครับ ได้ถือว่าไวมากๆ แต่พอไปขึ้น full planche เนี่ยก็ถือว่ายากมาก ยากกว่าจะ full ได้ ถึงจะ full ได้แต่ก็ไม่สามารถล็อก ให้มันอยู่นิ่งหรือให้มันอยู่ เป๊ะองศาพอดีได้นะครับ ถึงตอนนี้ผมฝึกมาประมาณปีเกือบจะสองปีแล้วนะครับ ประมาณปีกุมภาปีหน้าก็จะครบสองปีพอดีในการฝึกท่า full planche ท่าเดียว ที่ผมฝึกนะครับ ถ้า front lever ผมไม่ได้ฝึกเลยนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้มีเวลาว่างในการฝึกเลย ส่วนผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเน้นฝึกเฉพาะท่า full planche ให้มันได้ จริงๆ คือผมฝึกท่าไหนก็คือฝึกท่านั้นอยู่อย่างนั้นนะครับ ถามว่าฟอร์มที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับ การฝึก standdleplanche ฟอร์มที่ถูกต้องก็คือเวลาที่คุณยืดตัวออกไปนะครับ ขาของคุณ ต้องอก้นของคุณต้องไม่ไม่โด่งเยอะนะครับ แล้วก็ขาของคุณต้องอยู่ตรง ตรงนะครับ ย้ำว่าตรงไม่ตกงอแบบ แมงมุมนะครับ ขาของคุณจะตรง พอยิ่งคุณทำให้ขาคุณตรงมากเท่าไหร่เนี่ยคุณจะจำความรู้สึกตรงนั้นไว้ได้ พอคุณจำความรู้สึกตรงนั้นไว้ได้เนี่ยพอจะไปต่อยอดท่า full planche เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่มาพูดการฝึกท่า standdleplanche สำหรับคลิปที่ใช้ในการฝึก standdleplanche นะครับ ในช่องของผมก็มีคลิปที่ทำไว้แล้วนะครับสำหรับการฝึกให้เพื่อนๆนะครับ ลงไปค้นหาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตัวไอไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนไปค้นดูวิธีการฝึกนะครับ หลายๆคลิป ถ้ามันยังไม่ชัดเจนอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป ในการฝึกให้มันละเอียดเยอะยิ่งกว่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ